อนหาผู้ชายดีๆ สอนหาผู้ชายรวยๆนะคะ แพมต้องบอกนะว่าผู้ชายดีๆเนี่ยมีเยอะนะ ผู้ชายทั้งดีและรวยเนี่ยก็มีนะ เพียงแต่เราจะเจอไหม แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็อยู่ที่ตัวเรา เราเป็นคนแบบไหน เราก็จะดึงดูดคนแบบนั้นมา อยากเจอผู้ชายดี อยากเจอผู้ชายรวย เราต้องดีแล้วรวยไหม ใช่ค่ะ ตัวเราต้องดีแล้วรวยด้วย ยกตัวอย่างให้ฟัง หลายๆคนอาจจะเคยอ่านนิยายหรือเจ้าหญิงดิสนีย์อะไรประมาณนี้ คุณรู้ไหมว่าในนิยายของเจ้าหญิงดิสนีย์ไม่มีคนไหนขี้เกียจเลยนะ และเขาก็สวยและเขาก็ฉลาดแพมย้ำสาวๆบ่อย การที่เราได้เงินจากความพิศวาสมาง่ายๆ เงินพวกนี้มันอยู่กับเราไม่ค่อยนาน แพมไม่รู้นะว่าทำไม ใช้แป๊บๆเดี๋ยวก็หมด แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวเราเองหาเงินได้เอง เงินพวกนี้จะอยู่กับเรานาน แล้วแพมไม่อยากให้ตัวเราไปผูกติดไปยึดติดกับผู้ชายที่เขาต้องเลี้ยงดูเรา ไม่เอานะคะ เพราะว่าถ้าวันหนึ่งผู้ชายคนนี้ไม่อยู่ เรายังมีอาชีพ เรายังมีงานที่สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ ดังนั้นการที่เราได้ผู้ชายทั้งดีแล้วรวยเนี่ย ถือว่าเป็นโบนัส ถือว่าเป็นของแถมของชีวิตละกัน ตอนนี้แพมอยากให้เราเนี่ยไปโฟกัสเรื่องงาน เรื่องดูแลตัวเองให้ดี เมื่อไหร่ที่เราดูตัวเองได้ดี เมื่อนั้นแหละค่ะ คนดีๆ เขาจะเข้ามาหาเราเอง